อ่าสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับผมเนตรนภา ดั้มซิ่ง อ่าครับ อันนี้ก็ ถอดใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เขม่าจะเยอะแค่ไหนครับ ท่อร่วมไอดี รถสามแสนโล ไม่เคยล้างครับ จะดูดิว่า เยอะแค่ไหน เช็ครถให้เรียบร้อยแล้วถึงจะไปถ่ายทีมงานโทนหนึ่งครับ ให้โควิดซาซาก่อนครับ มาครับ ถอดน็อตออกหมดแล้วครับ มาดูกัน ใช้น้ำยาอะไรล้างครับ
น้ำยาล้างเครื่อง
มาดูกันครับว่าจะเยอะแค่ไหนรถสามแสนโล ตัวไหนอีกตัวไง โอ้ เสียงเครื่องบินรบ ทหารไทยจะไปรบกับ
วิ่งงี้ทุกวันพี่ วิ่งงี้ทุกวัน เดินอะไรกี่ตัว ตัวใน มาเจอต่อนี่
นี่แบบ มันช่างถ้าแบบร้านอื่นบางแบบ ถ้าอยู่ในจั่งซี้เขาจะบ่ขันแน่นไว้
ใช่ ตัวในอ่ะตัวในร้านอื่นอ่ะก็จะไม่ขันแน่นก็จะขันแบบพอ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 มันแน่นอ่ะขันมืออ่ะ เพราะไงเพราะว่าตัวตัวในมันจะแน่นแน่นกว่าทุกตัว เอายัง
นะครับ ดูกัน
มันปิดจักเราจะปิด
ติดตัวไหนอีก
ดูฝั่งนู้น มันแน่นฝั่งนู้นมันแน่นฝั่งนู้น
เบอร์สิบไง
เออ
เบอร์สิบเบอร์สิบ
นะครับมาดูกันต่อเลยว่าเยอะแค่ไหน
เอา
ออกแล้วครับ
อ่านี่ตลอดการฟังอะไรเอาให้พี่เขาดู ยืนดู
อืม ทุกรู
เป็นก้อนเป็นก้อนอะไรหนาหนาเตอเลย ดูตรงนู้นด้วยพี่ตรงตรงเครื่องอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาจะเอาน้ำยาอะไรล้างครับ
น้ำยาอะไรน้ำยาอะไร
โอ้
น้ำยาแก
โอ้ เป็นก้อนเลยอะ
ก้อนอะไร
นี่ครับ
โอ้อะไรยิ่งเยอะ
เอาแล้วครับ สามปี เอ้ย สามแสนนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นเยอะก็ รีบล้างกันนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ของผมนี่สามแสนโลครับ ไปครับไปดู เดี๋ยวไปดูเขา
อันนี้
นี่ครับ
นิดเดียวตัน
ตันแล้วครับ
อันนี้เดียวตัน
เหลือรูหน่อยเดียวเอง เอฟ ซี รถสามแสนโลครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการล้างของเขาครับ
อย่างแรกต้องขันน็อตออกก่อน
เอาใส ไอตัวนี้ไปเอาปืนลมยิงออกสองสองตัวเนี้ยมันมันจะได้ล้างข้างในด้วยเดี๋ยวสองตัวเนี้ยไปเอาปืนลมยิงออก ไม่ปืนลมก็ประแจก็ได้ จับโต๊ะปากกาจับให้มันแน่น
ตันครับ หนักเอาเรื่องเลยครับ ตัวนี้ รถสามแสนกว่าสามแสนโลครับพอดี มาดูครับ ว่าจะเยอะขนาดไหนเขม่า เราแนะนำแล้วว่าแสนโลให้ล้างทิ้งแสนโลให้ล้างทิ้งนี่แหละครับ แต่เราอุด จี ที อาร์ แล้วไม่ ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้แล้วครับ ต่อไป มาครับมาเดี๋ยวมาดูวิธีล้างของเขาครับ นะครับ ออกมาแล้วครับ เป็นก้อนก้อนเลยครับ อย่างเยอะครับ นี่ครับ โอ้ เต็ม
เต็มหมด
แนะนำนะครับ รถใหม่ ให้อุด จี อาร์ แล้วก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี เลยนะครับ อย่าปล่อยแบบของผมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะพังเยอะ นี่ผมรั้นไว้นะครับ <laughs> ปาดล่นรู แย่ไปล่นรูนั้นเลย เอานะครับ มาดูกันต่อ เอาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ สวัสดีครับ